ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ 9 สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 713116 ล่าง 31 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานนำเพิ่นครับ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจครับพี่น้อง เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมครับผม มากดติดตามให้กับทั้งช่องเอาไว้ครับ พี่น้องจะได้เห็นตัวเลขแนวทางครับจากหลากหลายสำนักครับ สำนักเด็ดๆ เด่นๆ มีพี่น้อง FC ได้ติดตามได้รับชมเบิ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์กัน ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย จะพาพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งครับ เป็นสำนักของครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งครับ ก็คือพ่อแต้มครับพี่น้อง ครับ หลายท่านได้ยินก็สิว่าเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มหลุดมาหลายงวดครับผม ครับ จริงๆ แล้วในสูตรของพ่อแต้มก็บ่หลุดดอกพี่น้อง แต่ครูบาอาจารย์จะต่างจากลูกศิษย์อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ครับ บางครั้งเพิ่นก็สิคิดหลายเนาะพี่น้องครับ คิดนำพี่น้อง FC ครับผม ก็เป็นธรรมดาครับผม คิดหลายบ่ได้เด้อพี่น้อง บางครั้งตัวเลขแนวทางก็หลุดเพราะว่าด้วยความเป็นห่วงเนาะครับเนาะ ครับ หาตัวชนกันยากกะปกติแหละพี่น้อง เป็นธรรมดาของเลขคำนวณครับ แต่ว่าโดยสูตรของเพิ่นนี่ถือว่าเก่งครับผม ครับ หลายท่านครับเป็นลูกศิษย์เพิ่นก็ถือว่าครับบ่ธรรมดาครับผม หนึ่งในนั้นก็บ่าวแหลมครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ไปเบิ่งในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่ง 1 กับ 6 เด่น 6 รอง 1 ครับ เลข 6 ก็เข้าเต็มๆ ครับผม 16 ครับ มานำกันออลอดพี่น้องครับ ตามสูตรครับพี่น้องครับ เมื่อคืนเพิ่นก็ว่าอยู่ครับ สำหรับเลขวิ่งเพิ่นก็บ่เคยมานำกันจักเทื่อครับ เพิ่งเห็นงวดนี้แหละครับ งวดแรกครับ อันใดก็เกิดขึ้นได้เพิ่นว่าครับ ทุกมื้อนี้ ครับ สำหรับงวดนี้พี่น้อง FC เข้ามากันแล้วกะครับ มาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาครับพี่น้อง ของพ่อแต้มครับผม ครับ ขออนุญาตโฟกัสเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องเห็นตัวเลขแนวทางกันชัดๆ ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงครับผม วันศุกร์ ศุกร์ที่ 11 เดือน สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนา ครับ สำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อแต้ม ครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับผม บนล่าง วิ่งรูด 2 กับ 7 สำหรับสายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดนะครับเนาะ กับเลขวิ่งครับผม ครับ เลขวิ่งพ่อแต้มก็บ่หลุดจักเทื่อเด้พี่น้องครับ ก็ถือว่าเข้ากันเต็มๆ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เลข 6 ตัวเด่นตัวเน้นกันเลยครับผม ครับ สำหรับงวดนี้ครับพ่อแต้มก็เด่นมาให้พี่น้อง FC เด่น 2 รอง 7 ครับ บ่ควรพลาดนะครับเนาะ สายรูดสายวิ่งครับผม ครับ เลขวิ่งเด็ดๆ กันครับ พี่น้องอย่าลืมครับผม สำหรับเลขวิ่งของแต่ละสำนักแต่ละครูบาอาจารย์ก็อย่าลืมเขียนเอาไว้ หรือว่าแคปหน้าจอครับผม เอาไปเทียบเคียงกันเบิ่งครับผม หาตัวเด่นครับ แล้วมาจับคู่กันเบิ่งนะครับเนาะ ครับ มีตัวใดครับผม แล้วก็มาค้นหาตัวที่เฮาจับคู่กับแต่ละสำนักกับแต่ละครูบาอาจารย์ครับ ว่ามันมีบ่ ครับ มาเบิ่งในสูตรตามสูตรเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ 4 5 0 1 2 ครับ สำหรับจับคู่ครับพี่น้อง ตัวเลขที่จับคู่ได้ ก็จะมี 50 51 52 40 41 42 ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเด่นๆ กันเนาะครับเนาะ พ่อแต้มกะเด่นเอาไว้ให้พี่น้อง FC ครับผม ที่ 52 42 ครับ สำหรับตัวเด่นรองลงมาอีก เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนาะ ตีกรอบเอาไว้ให้แน่ครับ กับตัวเด่นๆ ครับผม ครับ ตัวเด่นที่รองลงมาอีกก็จะมี 51 นะครับเนาะ 41 ครับผม ครับ ถือว่าเป็นตัวรองลงมาจาก 52 42 ครับ หรือว่าเป็นตัวระวังครับผม ครับ สำหรับตัวรองเลยก็จะมี 50 40 ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน อย่าลืมครับผม ตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มกับเลขลาวพัฒนา ครับ สำหรับพี่น้อง FC นะครับเนาะ ที่กำลังจะแคปหน้าจอครับ อดใจไว้เด้อครับ ขออนุญาต ครับ เห็นวันที่เนาะพี่น้องครับ มีพี่น้องหลายท่านว่าแคปหน้าจอแล้วบ่เห็นวันที่ ครับผม เอากันชัดๆ เลยครับผม ครับ แคปหน้าจอกันได้ครับพี่น้อง ครับ กับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้ม ครับ สำหรับเลขเด่นๆ ของเพิ่น เด็ดๆ ของเพิ่นเลยก็จะมีเลขวิ่งเนาะพี่น้องครับ เด่นให้พี่น้อง FC สายวิ่งสายรูด 2 ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC หลายท่านที่กำลังติดตามรับชมครับ สำหรับงวดนี้พลาดบ่ได้เลยก็คือคุยกันก่อนหวยลาวพัฒนาออกครับ กับบ่าวแหลมพารวยเด้อพี่น้องครับ เพราะว่าสูตรในงวดนี้ถือว่าจับยากพอสมควรครับผม ครับ พี่น้องต้องมาเบิ่งครับผม สูตรของบ่าวแหลมสามสูตรกันก่อนว่า ครับ ตัวเลขแนวทางครับที่เด่นๆ ครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง สูตรเข้าเฉพาะ 3 กับ 6 พี่น้องครับ เลข 1 บ่มีเนาะครับเนาะ ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องเอาไว้ก่อนครับ แต่งวดนี้ก็บ่ควรพลาดครับผม เพราะว่าตามสถิติก็บ่ได้หลุดมากมายครับ หลายปีแล้วพี่น้อง หลุดเพียงสามเทื่อครับผม ครับ สำหรับงวดที่จะถึงนี้ก็ถือว่าจับยากครับ พี่น้องต้องมาเบิ่งสูตรครับผม มาวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางนำกันก่อนครับ เพราะบางตัวที่บ่ได้จับให้พี่น้องก็มีในสูตรครับผม ครับ แต่ว่าเป็นตัวเด่นๆ ครับผม ซึ่งหลายสำนักก็มีครับ ตามที่ลงคลิปมาก็มี สังเกตเบิ่งมีหลายสำนักที่มีตัวเด่นๆ เด็ดๆ ในสูตรเลยครับผม แต่บ่สามารถจับให้พี่น้อง FC ได้เนื่องด้วยว่ามันหลายคู่เนาะพี่น้องเนาะครับ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อแต้มครับ ก็ขอฝากเอาไว้ให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน อย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ สำนักครูบาอาจารย์ อย่าลืมเอามาไว้เป็นหลักครับผม ครับ เบิ่งกันแล้วก็พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ฝากเอาไว้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวยก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผม ในวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับผม ครับ ขอให้พี่น้องปังๆ กันเด้อ วันศุกร์สิฮอดนี่พี่น้อง ครับผม ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันหมดทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม